เกมหนึ่งที่ผมอยาก cast มันมานานมากแต่ผมก็ยังไม่ได้ cast สักที ซึ่งนั่นก็คือเกม Free Fire Free Fire เออผมก็ไม่ได้เป็นคนเล่นโหดอะไรบ้าง มากนะผมจะเอาหมาป่าเดียวดายให้ดูตาแรกแล้วกันเอาหมาป่าเดียวดายให้ดูไปก่อน แต่ผมใส่อัดหัวนะผมใส่อัดหัวผมก็อัดหัวไม่ได้เก่งอะไรหรอก สู้พวกนักแข่งอะไรเงี้ยโอ้โห ผมบอกเลยว่าผมอะ สู้ไม่ได้ <laughs> ผมบอกเลยว่าผมสู้ไม่ได้ บอกเลย ผมเป็นแบบผู้เล่นแบบกระจอกคนนึงอะ ผู้เล่นแบบไม่เก่งมากอะผมไม่ได้อวยตัวเองอะไร ผมไม่ได้ผมไม่ได้อยากอวยตัวเองนะ แต่ผมแค่บอกว่าผมเป็นผู้เล่นที่กระจอกมาก เนี่ยเนี่ยโดนเขาสังหารเอาง่ายๆเลยเนี่ยเห็นไหม ผมบอกแล้วผมเป็นผู้เล่นที่กระจอกนะ ผมแบบกระตักกระตักมากอะ ผมบอกเลย ผมแบบ ไม่ค่อย ไม่ค่อยอยากแข่งกับใคร อะไรยังไงนะ โอเค แต่แค่ผมใช้ตัวโหดเท่านั้นเอง โอเคผมเจอละ เจอเป้าหมาย ยิง ยิงไป สังหารฮะ โดนแกไม่ได้ช่วยอะไรเลย อ๋อเหรอ ผมบอกแล้วว่าตอนนี้ผมจะมาเล่น แมป ไม่ผมจะมาเล่นปืนเออ เอาผมจะเอา Desert นะ Desert ไปก่อน Desert ไปก่อนอย่าเอาปืน นี่มาก เขาน่าก็เขาน่าจะใส่อัดตัวนะ เพราะว่าเนี่ยเห็นยิงรัวเลย เห็นเมื่อกี้เห็นไอ้ซองยาวอะยิงรัวเลย ปืนซองยาวอะ อ้าว อ้าว อัดหัวครับอืม บอกแล้วผมอัดหัวไม่เก่งเลยนะ ผมมันหัวไม่เก่งแล้วผมนัดเดียวผมนัดเดียวจอดไม่ได้อะ
เอาไอแพดมาเล่นนั่นเลย ใช่ เอาไอแพดมาเล่นนั่นเลย ใช่ แล้วเขาได้เท่าไหร่ เอาเงินทางเอาเลยนะ ห้าสิบ
ห้าสิบ อ้าว ผมจะแบบเอาสุดมาใส่ โอ้ ผมแบบคือผมชอบเล่นตัว โอ้ เนี่ย น่าบอกแล้วผมไม่ได้เก่งอะไรมาก ผมถ้าถ้าผมโดนตัวอีกนะเดียวคือเขาตายนะ หัว ยู ผมจะดูนะว่าโดรนของผมมันจะทำอะไรได้ไหม ทำอะไรได้มุ้ย นะ โดรนของผมมันจะทำอะไรได้ไหม ทำประโยชน์อะไรได้บ้าง ที่จริงก็แทบทำประโยชน์อะไรไม่ได้เลย อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขาเสกมาได้ไง เขาเล่นแล้วเหรอ บอทน่าจะเสกให้นะ จี เอ็ม เสกให้ ไปโดนไปเลยโดน เนี่ยยิง อืม มีแค่เนี้ย ก็เห็นปืนมัน มันมีระเบิดกับอะไรนะลูกซองอันนี้คือลูกซอง นี่อันนี้คือระเบิดระเบิดแรงแค่ไหนอะ เล็งก่อน เล็งแล้วก็ยิง แปดสิบสาม ก็ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ระเบิดก็ใช้ได้ ก็น่าจะใช้ได้ ใช้ พี วี พี ได้นะใช้แบบสู้กับคนอื่นได้อยู่ แต่เบาไปหน่อย ผมว่าปืนระเบิดโหดกว่าอยู่ดี แต่ผมว่าอันนั้นหมดลูกซองอะโหดกว่า แต่ผมจะลองหมดระเบิดในบนนี้ดู ระเบิดไกลๆอาจจะแรงขึ้นก็ได้ใครอาจจะไปรู้ ไป โอ้โหเบากว่าเดิม ห้ามห้ามเอาใกล้ๆล่ะ แต่คู่นะ โอ้โห ไกลๆแปดสิบถ้ามาตรงนี้ ปุ๊บ แปดสิบ แรงที่สุดคือแปดสิบสอง แรงที่สุดของอันนี้ เล่นให้อีกสักแมปแล้วกัน เอาแมป ตอนนี้ก็แค่ไปห้าสิบนาทีห้านาทีไม่ใช่ห้าสิบ เนี่ยเนี่ยทุกคนทุกคน ทุกคนเห็นแบบเนี้ย ผมเคยชนะเล่นเกมนะบอกตรง ผมเคยชนะเอาชนะคนนี้มาได้ ผมเคยชนะเล้งแดงคนนี้มาได้ เนี่ยคนนี้คนนี้ชื่อตามเนี่ย นะเฮ้ยไม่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 เอาชื่อไม่เอาชื่อ ไม่ให้ไม่ให้ดูไม่ให้ดู เดี๋ยวเดี๋ยวเขาโดนแบน แล้วเขามาโทษผม ไม่ให้ดูไม่ให้ดูไม่ให้ดู เนี่ยเนี่ยผมเคยชนะแรงคนนี้ได้ คิดด้วยกัน <laughs> กลัวโดนแบนอ่ะ อ่ะ จุ๊บให้ดูแป๊บหนึ่ง ให้ดูแป๊บหนึ่งแล้วกัน ให้ดูแป๊บหนึ่งแล้วกันนะอืม เอาวางระเบิดไป วางระเบิดผมจะวางระเบิดใส่คุณ ชุบโลหิต วู้ โอเคนะโอเค ผมก็อยู่ในผู้เล่นที่แบบ โอเค แต่ผมจะเอาซองยาวนะ ผมเราคือฝ่ายบุกใช่ไหม เพื่อนไปทางไหนเราไปทางนั้น นะเพื่อนไปทางไหนเราไปทางนั้นเราจะไปทางนี้นะเพื่อนก็จะไปทางนู้นพอเราไปทางนู้นเพื่อนก็จะไปทางนี้ พอไปทางนี้เพื่อนก็จะไปทางนั้นพอเราไปทางนั้นเพื่อนก็จะไปทางนู้น งงไหมผมก็งง มุกอะไรเนี่ย มุกผมฝืดอะ อย่างน้อยผมก็อย่างน้อยผมก็ทำได้ ยิงยิงยิง ยิงยิงนี่เลยนี่เลย เหมือนแบบเด็กจะนี่เลยนี่เลย เราต้องปกป้องฐานเราไว้ให้ได้ อย่าให้มีใครมาลุกลานขาด ข้างหลัง อ้าวนั่นไงโดนกู้ เอาเอาให้ให้ เราย่อยยับตาแรก ตาที่สองยังมี เขาอาจจะคิดว่าเราไปทางเดิม พอไปอีกทางเราก็จะไปทางเดิม หักมุมฮะหักมุม คนเขาหักมุมอะมึง ทำไมหรอ คนหักมุมอะ คนหักมุมชนะเสมอแหละ คนหักมุมชนะเสมอมาเธอสนอง ผมไม่ค่อยอยากกดใช้ skill โดรนเลย แค่เนี้ย มีแค่ยี่สิบเนี่ย ทำอะไรได้ ทำอะไรได้ก็ไม่รู้ จะเพิ่มมาทำไมเนี่ย โอ้
Bomb planted. Double kill. Double kill.
โอ้ หายหมดแล้ว แย่ แย่ เราต้องปกป้องฐานนี้ไว้สุดชีวิต และชีวา เอากระสุนหน่อยมะ เฮ้ย ใคร
Last round before the switch.
เราจะไปทีเดียวอันเดียวสามรอบไปเลย ยืนบนหัวเลย เห็น เห็นทางนี้ work เลยมาทางนี้กันหมดเลย โอเคนะ ผมน่าจะใกล้จบคลิปแล้ว น่าจะใกล้แล้ว ใกล้ได้เวลาแล้ว ใกล้ได้เวลาจบคลิป สักที เพราะไม่งั้น ไม่งั้นคลิปมันจะยาวเกิน เกินสิบห้า ผมอาจจะตายแล้วตอนนั้นก็ได้ตอนนั้น เอา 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 เน็ตผมปิงนะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละ บาย